สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับกับเจ้ารถถังไอรอนแมนนะครับเจ้ารถถังไอรอนแมนนะครับ โอ้โห โคตรโหดตัวนี้นะครับ นี่ ก็ใครที่พลาดไปรอบที่แล้วนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่า ล็อตที่แล้วนี่มีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ล็อตนี้นี่ผมจัดเต็มมาให้เลยนะครับเอาใจสายปลาบึกเลยแล้วก็สายทะเลเลยนะครับ นะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าล็อตที่แล้วนี่ผิดพลาดทางเทคนิคไปนิดนึงนะครับแต่ล็อตนี้นี่จัดให้เต็มเลยนะครับจัดให้เต็มนะครับ อ้าวให้ดูความสวยกันก่อนคลิปนี้ เจ้ารถถังไอรอนแมนนะครับสีแดงทองนะครับ สุดเท่ตัวนี้ หรือ ชื่อเต็มของเขาก็คือเจ้า เรียวโกะนะครับ Destroyer นะครับเรียวโกะ Destroyer นะครับ Heavy Duty Jigging นะครับเฟืองสแตนเลสทั้งชิ้นนะครับมาพร้อมกับระบบ River Deck นะครับ หรือว่าเบรกคันโยกนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ซีเรียสนะครับพอดีผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับก็เอาเป็นอังกฤษคำไทยคำแล้วกันนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับนะเป็นระบบเบรกแบบคันโยกนะครับกำลังเบรกอยู่ที่30กิโลนะครับมาพร้อมกับ knob แต่งนะครับแขน jig ทรงลับบี้นะครับ รูปทรงตัวนี้มันจะออกแนวแบบหุ่นยนต์ robot หน่อยนะครับเท่ๆนะครับอารมณ์เดียวกับถือ Jigging Master เลยนะครับแต่ว่าราคานี่ save ไป3เท่า4เท่านะครับ นะ เจ้ารถถังไอรอนแมนตัวนี้นะครับโหดๆก็เข้ามาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมได้มาน้อยนะครับ ก็ได้มาแค่อย่างละ5ตัวนะครับเอามาแก้มือนะครับพอดีครั้งที่แล้วนี่มันผิดพลาดทางเทคนิคไปนะครับแต่รอบนี้ผมจัดให้นี่ผมจะบอกให้ฟังนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นปุ่มล็อกครับ ซึ่งทางโรงงานเพิ่งจะมาแจ้งครับว่ามันไม่ใช่กิ๊กเสียง ล็อตเนี้ยผมก็เลยสั่งให้เขาแก้ใหม่หมดเลยนะครับให้จัดเป็น full option แก้มาใหม่นะครับเป็นระบบหมุนเพื่อเปิดเสียงนะครับ แล้วก็ หายห่วงนะครับเพราะตัวหมุนตัวเนี้ยมันผมให้เขาย้ำมาแบบพิเศษเลยครับคราวนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับใช้งานอย่างเดียวครับ ลุยๆ ขนาดก็กำลังพอดีมือนะครับ ใครที่มองหารอกตกปลาบึกนะครับหรือรอก jigging นะครับที่แบบว่าไม่อยากจะซ้ำใครนะครับ อยากเท่ๆแต่ไม่อยากจะซ้ำใครนะครับ นะลองดูเจ้ารถถังไอรอนแมนตัวนี้นะครับราคาก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับ ราคาเดิมครับ 5,990 บาทครับ 5,990 บาทนะครับมีตัวเกียร์สาย โอ้โหมีตัวเกียร์สายให้เรียบร้อยนะครับมือใหม่ก็ใช้ได้นะครับ มือเก๋าก็ใช้ดีนะครับ body นะครับ body เป็น T6 อลูมิเนียม frame ทั้งชิ้นนะครับสแตน T6 อลูมิเนียม frame ทั้งชิ้นนะครับกันน้ำเค็ม 100% นะครับเพราะว่าเขาเป็นรอกทะเลเนาะเมืองนอกเขาไว้ตกปลาทูน่านะครับแต่คนไทยก็ตกพวกปลาบึกนะครับปลาบึกมันหาง่ายนะครับเฟืองสแตนเลสทั้งชิ้นนะครับ นะ เบรกคาร์บอนนะครับลูกปืน 13+2 ตลับนะครับ anti reverse นะครับโอ้โหโทรกันมาจังเลยนะครับเดี๋ยวขอถ่ายตัวนี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับพอดีลูกค้าถามกันมาเยอะมากตัวนี้ของเพิ่งเข้าเลยครับจัดกันให้สดๆร้อนๆนะตัวนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะมั้งครับคลิปตกปลาบึกคลิป test ทะเลเขาเยอะอยู่แล้วนะเอาลองไปหารับชมกันดูได้นะครับอันนี้ก็รีวิวให้ดูความสวยแล้วกันนะครับ อ้าวโอ้โหลืมเสียงไปได้ยังไงเดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนะ แบบนะครับมือเดียว นี่ตรงนี้ใช้หมุนนะครับใช้หมุนเอานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับขอวางแป๊บ เอางี้ดีกว่ามันต้องใช้2มือนะครับเดี๋ยวเรื่องกิ๊กเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้คลิปหน้าแล้วกันนะครับอันนี้เราให้ดูความสวยไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ตัวเนี้ย มีกิ๊กเสียงมาให้เรียบร้อยนะครับสายปลาบึกใช้งานได้แน่นอน 100% นะครับไม่ใช่ตัวล็อกเหมือนตัวที่แล้วนะครับก็ ราคาเดิมครับ 5,990 บาทนะครับแถมถุงหุ้มรอกเรียวโกะให้1ใบนะครับมูลค่า150 บาทแถมไปให้เลยนะครับ นะก็สนใจทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ นะแจ้งมาเลยผมเอาเจ้ารถถังแดงทองครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับน้องแอดมินเขาจะได้รีบตัดสต็อกให้นะครับเพราะไม่งั้นมันหมดนะครับมันมีมาแค่อย่างละ5ตัว นะ ก็ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับตัวนี้ นะลากันไปก่อนครับกับเจ้ารอกตกปลาบึกที่เท่ไม่ซ้ำใครนะครับรับรองถือไปวางในบ่อเนี่ยพี่เท่แน่นอนครับไม่ซ้ำใคร นะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายครับมีระบบตัวเกียร์สายให้ เห็นมันแคบๆอย่างนี้นี่นะครับจุสาย ถ้าจุไทลีน50ปอนด์น่าจะได้เกือบ200นะครับประมาณ150ถึง200เลยนะครับถ้าใส่สาย PE PE4 นี่ก็กดไป 300-400 เมตรนะครับ ก็ ใครที่มีทริปไปออก หลักแก๊สนะครับอันดามันนะครับชายล่องนะครับตัวนี้ก็ได้นะครับตัวเดียวจบเหมือนกันนะครับจะ jigging ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะ jig ต้องเหยื่อ jig ขนาดใหญ่หน่อยนะ แล้วก็งานหน้าดินได้อยู่แล้วนะครับโอเค ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ